ฮั่นแน่ เกรท วรินทรโดนจี้ถามเคยแอบรักใครในวงการหรือไม่ เป็นพระเอกที่มักจะถูกเพื่อนๆและแฟนคลับแซวเรื่องเป็นโสดอยู่บ่อยๆสำหรับเกรท วรินทรเพราะตอนนี้แก๊งคนดีที่ไหนมีแฟนมีภรรยาครบแล้วล่าสุด 10 พฤษภาคม เกรทได้เป็นแขกรับเชิญในรายการช่อง YouTube ของอดีตคู่จิ้นอายกมลเนตรอย่างรายการเพื่อนกอมน โดยในบางช่วงของรายการอายได้ถามเกรทว่าเคยแอบรักใครในวงการบันเทิงบ้างไหม เกรทตอบว่าถ้าถึงขั้นรักไม่มีเลยแต่ถ้าปลื้มชอบเต็มไปหมดแล้วภาพลักษณ์ของเราก็เป็นไปทางเจ้าชู้ซึ่งจริงๆไม่ใช่ผมเป็นคน friendly เป็นคนพูดคุยง่ายแต่หากถึงเวลาที่ต้องจริงจังจริงใจแล้วเราจะกลัวเราชอบคนที่คล้ายตัวเองพอเราโตขึ้นมาระดับหนึ่งอยากเจอคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจขออยู่ง่ายๆ อายถามว่าสรุปจีบน้องก้าวไหมเกรท ไม่ได้จีบกับแจ็คกี้พูดจริงๆเลยนะเราจะขอบคุณเขาเขาพูดถึงเราแต่ละอย่างคือโคตรดีเลยเราก็ดีใจเขาน่ารักตลกติดดินเราก็เขินนะพูดถึงเราดีมากหลายคนเป็นห่วงที่เราโสดแต่เราโอเคดีไม่ต้องห่วงสถานะตอนนี้เราก็เรื่อยๆ